ปัจจัยหลักๆเลยอัตราดอกเบี้ยซึ่งจะมีการประกาศใกล้ๆนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
เดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ทีนี้ เฟดเนี่ยมีออกมา กล่าวว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยสัก สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
รอบที่แล้วไป ห้าสิบ basis point เหลืออีก หนึ่งจุดห้า ต้องดูความความ
ดุดัน
ดุดัน
เออ
แข็งกร้าวว่าจะมา แต่ถ้ามีการปรับ แรง ห้าสิบ basis point รอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรอบไหน
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะดีดไป
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ที่จังหวะ ตัวเลขการจ้างงานบวกกับโดยส่วนใหญ่จะประกาศใกล้ๆกัน
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขการจ้างงานมาพร้อมกับการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ย สองตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้ทองคำไปได้ไกลถ้าเป็น
อืม
ห้าสิบ ถือว่าจุดห้า basis point ถ้าเกิดขึ้นเป็นเซอร์ไพรส์ตลาด
ครับ
อืม
อันนั้นเป็นปัจจัยที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ปัจจัยใกล้ๆที่สองคือการเลือกตั้งของอเมริกา
อืม
ทั้งนางกัมมาลาแฮร์ริสกับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย โพลที่เขาทำกันมาหลายๆรอบ กัมมาลาแฮร์ริสนำอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เกือบทุกรอบ
อืม
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าณวันจริง
อืม
อาจจะมีพลิกโพล
เออ
แล้วเราก็มาคาดกันว่าถ้ากัมมาลาแฮร์ริสได้เป็นประธานาธิบดี
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น นโยบายยังเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าเป็นพรรคเดิม
ค่ะ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะไปตามเทรนด์ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังคงต่อไป
อืม
โดยโดยตามตาม base เดิม แต่ถ้าเป็นนายทรัมป์ ต้องดูค่ะ บางคนบอกว่าถ้าทรัมป์เข้ามาแล้วจะทองขึ้น
อ่าอ่า
อืม
นโยบายทรัมป์มี สามสี่ อย่างที่อาจจะทำให้พลิกโผก็ได้เช่น
ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเขาได้มาเป็นประธานาธิบดี นโยบายเดิมที่มาคืออเมริกาจะต้องเป็นหนึ่ง
อ่า
อ่าอเมริกา first
first อันนั้นเป็นตัวหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ เอ่อ นโยบายอื่นๆเข้ามา support ทำให้ดอลลาร์แข็ง
ครับ
ดอลลาร์แข็งกดดันทองคำ
อืม อืม
อืม
อันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่ง ตัวที่สอง
ค่ะ
ถ้ามีนโยบายถ้า นายทรัมป์เข้ามา แล้วสามารถชนะ นโยบายถัดไปที่จะมีคือการปรับขึ้นภาษี
อ่า
ระหว่างประเทศ
ค่ะ
จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องไปดูแล้วว่าเหตุการณ์ที่ไม่ สงบระหว่างจีนกับอเมริกาจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เหตุการณ์นี้ถ้ามีการปรับจริงๆ เอ่อ inflation จะเกิด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามี inflation นโยบายเฟดอาจจะปรับไม่ลด
อ่า
หรือว่า maintain
มันจะไปกระทบเรื่องของดอกเบี้ยละ
ทองอีก
ใช่ มีโอกาสที่จะปรับขึ้น อาจจะกดดันราคาทองคำก็ได้
อืม อืม
อ่า
กลายเป็นว่าไอ้โพลที่เคยมองมองว่าทรัมป์เข้ามาแล้วทองจะขึ้น
ทรัมป์มาทองจะขึ้น
อาจ
อาจจะ
ไม่เสมอ
จะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปอ่
ก็ได้
ค่ะ
า
ค่ะสองสามตัวนี้แล้วก็นโยบายเรื่องเรื่องเอ่อสงครามต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
ถ้าเขายังคงไปเอ่อไม่ได้สนับสนุน
อืม
ทำให้มันสงบลงทองคำอาจจะร่วงก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
มองมุมกลับกันกลายเป็นว่าถ้ากามาลาแฮร์ริสได้ มันอาจจะเป็น consistency ไปต่อ
ค่อยๆไปเรื่อยๆอาจจะไม่หวือหวาแต่ไปต่อ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเป็นนายโดนัลด์ทรัมป์มาอาจจะกลับ
โดนัลด์ทรัมป์
เพราะฉะนั้นมีโอกาสกดดันราคาทองคำเพราะฉะนั้นต้องดูว่าหลังใครก่อนหน้านี้วันที่
อืม
ห้า พฤศจิกใครจะได้
ครับ
ได้แล้วนโยบายออกมาจะไปทางทิศทางไหน
จะเป็นยังไง
อื
อันนั้นคงจะต้องลุ้นกันต่อไป
ม ครับ